เออสวัสดีครับ วันนี้ติดไงจะใครละก็เราอยู่กัน ในบรรยากาศของคืนวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกสาม ซึ่งวันนี้ก็เป็นการเคาน์ดาวน์วันนี้เราก็พา เอ่อสาวกกตูม มา เคาน์ดาวน์ที่เอ่อจังหวัดขอนแก่น
ใครพาใครมา
เรามาทำงานแล้วคือเรา
ใครพาใครมา
คือ มามาบังบังเอิญเจอกัน โดย ไม่ได้นัดหมาย เออก็วันนี้เธอก็บอกอยากเออ
ไม่ได้อยากมาขับรถผ่านเฉยๆ
เขาบอกอยากเขาดาวมากแต่จริงๆแล้วอ่ะจริงๆแล้วไม่ต้องเขาดาวได้นะ
ไม่ได้เข้า ออกมาจากห้องก็เที่ยงคืนแล้ว
เขารักตัวเองก็พอแล้วแหละ <coughs> อันนี้มันมันไม่ได้หนาวเลยจริงๆจริงๆแล้วมันร้อนมาก อืมอันนี้ก็เป็นซุ้มอะไรอ่ะ ซุ้มอะไรอ่ะ ทางช้างเผือก อันอันนี้คือทางช้างเผือกนะครับ เป็นทางช้างเผือกนี่ ทางช้างเผือก ขายอะไร ขายอะไร นี่นี่ดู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 พยายามพยายามเซลฟี่ตัวเองอยู่นะพยายามเซลฟี่ตัวเองอยู่
พี่ถ่ายรูปอยู่
ถ่ายรูปใคร
ถ่ายรูปพี่ไง พอแล้วแล้วมาถ่ายรูป
อ่ะมาถ่ายรูปอ่ะถ่ายถ่ายถ่ายเอาเนี่ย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 จะวิ่งไง อะไร
อ๋อ
พอละ
อยากกวนตีน
ใครวนตีน
อีปิติ
ใครวนตีน เป็นนักวอลเลย์บอลอ่ะนึกว่าเป็นออนุมาหรือว่าเป็นปลื้มจิต ที่มาตบมาตบ หรือว่าดูหนังของ อ่าพิสารตบจุงตบจู ไปละไปละนั่นนะครับเดินดักบิดแล้วตูดบิดตูดเบี้ยวแล้วเดินตูดบิดตูดเบี้ยวแล้ว นู่นนู่น เดินไปไหนเดินไปไหน เดินไปไหน <coughs> นี่หนาวเลย นี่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 ดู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 เขาเขาพยายามบอกว่าให้ให้มุมไหนมุมไหน ไหนอะ เอามุมนี้เหรอ เออเดี๋ยวนี้หนาวหนาวนี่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 เขาเขาบอกเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว บอกว่าให้เราพยายามถ่ายมุมอ่ะไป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 แล้วถ่ายให้ไปอ่ะไป นี่นี่นี่คือมุมที่เขาอยากให้เราถ่ายให้เขา นี่เห็นไหมครับเห็นไหมครับ กดถ่ายยังไงอะเนี่ย มือข้างขวาก็ถือโทรศัพท์ของตัวเอง มือข้างซ้ายก็ถือโทรศัพท์ ของสาวกกตูม เดี๋ยวพี่จะนับนะ อย่าหันมาสิ ให้เตรียมท่าไว้ เดี๋ยวพี่จะนับ อ้าว โทรศัพท์ดับไปแล้ว เออเอานี่มันมันได้แล้วได้แล้วได้แล้วแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวพี่จะนับหนึ่งถึงล้านนะ ให้เตรียมพร้อมนะ เก้าร้อยเก้าสิบแปด วันนี้มาถ่ายให้มามา จะไปถ่ายรูปอีกก่อน โอ้ย ไงวันนี้เราก็ สวัสดีปีใหม่กับทุกคนนะครับผม แล้วก็ ยังไงก็อย่าลืมติดตาม ติไงจะใครล่าด้วยครับ แล้วก็ สับตะไคร้ใส่ใบมะกรูด แล้วก็ ตั้งไฟร้อนๆด้วยนะครับผม ตอนนี้เราก็จะกลับกันแล้ว